สังกัดของคุณอั้งมอนะครับชูเจริญละวีอลามวงครับวันนี้มาเจอกับจอมเก๋า เซียนแก้วล็อก3ครับโพแก้วฝนจางชลบุรีครับ
ครับ ก็เซียนพี่แก้วแฟนคลับนี่เต็มเวทีครับ
ครับ ล็อก3นี่พวกเขาทั้งนั้นครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักโพแก้ว
ครับคู่นี้ก็ชกกันในพิกัด125 ปอนด์นะครับ
เพราะว่าข้างบนนี้ล้วนแล้วแต่กินตังกันหมดแล้ว
ครับ
ไม่ใช่นะ
พิกัดนี่125นะครับแล้วก็กินช่างให้ได้127นะครับเพราะว่าทางด้านจอมพิชิตนี่เป็นแชมป์อยู่
ครับ ครับ
นะครับเป็นแชมป์เฟเธอร์เวท126 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินนะครับ
มาดูฟอร์มกันนิดนึงแล้วกันนะครับจอมพิชิต3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเมืองไทยส.วุนเยี่ยม2ไฟต์ติดเลยนะครับแล้วก็มาเสมอกับ2คมศรีสุริยันโยธินส่วนโพแก้ว3ไฟต์นี่ยังไม่ครบกับคำว่าชัยชนะครับ แพ้น็อกเพชรมรกตว.สังฆภัยยก3แพ้คะแนนเพชรทวีส.กิติชัยแล้วก็รวมถึงแพ้คะแนนแก้วกังวานไก่ย่าง5ดาวครับ พันเอกขวัญรัตนรังสีครับเป็นผู้ห้าม
ฟอร์มหลังๆไม่ค่อยดีนะครับทางด้านโพแก้ว
แล้วก็หยุดไปเลยนะ
ครับ
ไปพักร่างกายเลยครับคุณน็อตครับส่วนจอมพิชิตเนี่ยสถิติ7ไฟต์แล้วยังไม่แพ้ครับ เสมอ2ไฟต์ชนะ 5 7ไฟต์ที่ไม่แพ้เลยครับ
ครับ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ค่ายมวยชูวัฒนะนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสำหรับจอมพิชิต ชนะมาโดยตลอดแต่ไฟล์ล่าสุดนี่ไปสะดุดนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับแพ้นะครับไปเสมอกับสองคมศรีสุริยันโยธินมา
ครับ ครับเฮียหมอบอกว่าถ้าวันนี้โพแก้วคีบไม่ได้เตะล่อเป้า
ก็ต้องมาดูเลยครับ อาชีพหลักของทางด้านโพแก้วนี่ก็ต้องคีบคอตีเข่านะครับส่วนจอมพิชิตนี่มวยฝีมือ
ครับ
แข้งขวาแข้งซ้ายนี่ดีครับฉลาด
แต่ทีมงานของโพแก้วก็ขู่กลับมาเหมือนกัน
ครับ
บอกว่านักมวยในค่ายฝนจางชลบุรีนี่หู เบี้ยวทุกคนแล้ว
ก็มาปล้ำมาซ้อมกับโพแก้ว
ครับ หูรีบหูเบี้ยวไปหมดเลยกระชากทีหูแทบหลุด
ครับ
นะล็อกทีนี่หายใจแทบไม่ออกต้องดูครับวันนี้จอมพิชิตจะแก้ได้ไม่ได้ครับ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับนี่แหละครับท่าไม้ตายของโพแก้วครับจะมาแล้วครับ
เป็นข่าวคีมล็อกนะฮะสถานการณ์เนี่ย2ยกเป็นทางด้าน จอมพิชิตนะครับได้เปรียบอยู่10-9
เริ่มจะล็อกแล้วเหมือนกันครับทางด้านโพแก้วนี่ครับเสียบซ้ายเข้าไป โอ้โหเสียบขวาครับ ล็อกแล้วตีซ้าย โดนวงในแล้วจะแก้ยังไงครับทางด้านจอมพิชิต เพราะว่าเจอมวยเก๋ามวยวงในเก่งอย่างโพแก้วครับ
ดูครับแล้วไล่แขนล็อกดูครับ แต่จอมพิชิตนี่วงในก็ได้นะ มวยเข่าเมื่อก่อนนี่แกเดินแบบไม่มีตาเลยครับ ล็อกสู้เหมือนกันเอาหลุดออกมาแข้งซ้าย เน้นๆเลยครับฟันศอกขวาอีกดอก
เป็นนักมวยที่ถนัดขวาแต่ออกแข้งซ้ายได้ดีนะครับจอมพิชิต
ดูครับ คนละดอกเลยแล้วโดนหมัดอีกทีครับโพแก้วจะประมาทไม่ได้โดนฟันศอกซ้ายครับ โดนเข้าไปเต็มๆเลยดอกนี้
แต่ยังนิ่งนะครับทางด้านโพแก้ว ต้องบอกว่าใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วครับไม่กลัวอยู่แล้วครับจอมพิชิตนี่ครับจับได้เตะล่างจังหวะนี้เสียหลักโดนเข่าเลยครับ
ครับ โอ้ยกนี้ที่โพแก้วชกเสียเปรียบเลยครับ
เริ่มจะโดนเยอะเหมือนกันครับสำหรับโพแก้ว ในวัย 33 ย่าง 34 นี่โดนเยอะๆแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่าครับเพราะว่าจอมพิชิตนี่ อ่อนกว่า 19 ปีนะครับ
ครับ
เอาไม่ถึงครับ จอมพิชิตนี่อายุ 19 นะครับส่วนทางด้านโพแก้วนี่ 33 นะครับ
ครับ
อ่อนกว่า 14 ปีครับโอ้โห ต้องมาดูครับอายุอานามห่างกันแบบนี้จะมีปัญหาหรือเปล่าครับแรงปะทะ เอาเลยครับล็อกแล้วครับโพแก้ว ล็อกแล้วแต่ล็อกแล้วตีไม่ได้นี่ไม่มีคะแนนนะครับล็อกอย่างเดียวไม่ได้ครับเด้งตีซ้ายไปเด้งตีซ้ายอีกทีครับ
โพแก้วเดินครับจอมพิชิตยังนิ่งดักขวา เตะขวาต่อยขวาเลยครับตอนนี้โชว์แล้วครับ จับได้แล้วก็เกี่ยวลงไป หมดยกที่3ฉายเลยคุณออส
ครับ
โอ้โหโพแก้วเหนื่อยแล้วครับ แบบนี้ครับ พูดได้คำเดียวว่าเหนื่อยครับ ตอนนี้สถานการณ์จอมพิชิตได้เปรียบถึง4ช่วงตัวครับคุณออสผ่านไปแค่3ยกเท่านั้นครับ มาเดินมาหลงเลยนะหลงเหลี่ยมจอมพิชิตเลยครับ เอาละครับยก4โพแก้วต้องเดินแล้ว
เอาเลยครับยก4ครับต้องมาดูครับเป็นยกที่ต้องบอกว่าโพแก้วนี่ เก่งที่สุดอีกยกหนึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่าเซียนแก้วยก4เลยครับเอาเลยครับคีบคอเลยครับเปิดมาคีบแล้วเด้งตีซ้ายครับโต้เข่ามาเหมือนกันครับทางด้านจอมพิชิต
โอ้โหแล้วล็อกแล้วจอมพิชิตจะแก้อย่างไรครับจังหวะนี้ดูครับโอ้ล็อกแล้วดิ้นไม่หลุดเลย แล้วมาตี พลิกมาตีเอาแล้วครับ ขึ้นมาแบบนี้วุ่นวายแล้วครับคุณน็อต
ถ้าเกาะได้นี่ อันตรายนะครับทางด้านโพแก้วโอ้เอาอีกแล้วครับล็อกเด้งตีขวาเข้าไป ทางด้านจอมพิชิตนี่ดูว่าวงในนี่เสียเปรียบเลยครับถ้าอยู่วงนอกนี่ก็เตะได้ครับดูครับจังหวะการอยู่วงนอกของทางด้านจอมพิชิตทำได้นะครับ แต่ถ้าเข้าวงในครับโอ้โหโพแก้วนี่ฉายเลยครับ เอาละครับตอนนี้ดักพยายามไม่ให้เข้าเลยครับจอมพิชิต โพแก้วไม่สนใจครับจะเดินไปคล้องคออย่างเดียวแข้งขวา
ได้มาเหมือนกันจอมพิชิตที่ถอยตั้งรับครับสาดขวาสกัด ประกบในนี่ไม่ให้เลยครับจอมพิชิตถีบไว้ ไม่ให้โพแก้วโอ้ยโดนศอกซ้าย ไม่ให้จับเอาล็อกได้ไหม ลากมาลากมาตี ยัดเข้าไปอีกดอกหนึ่ง โพแก้วยังไงครับ ล็อกบนแล้วครับ โอ้จอมพิชิตต้องหาทางแก้ครับออกมาดีกว่า
อยู่วงในไม่ได้นะครับเสียเปรียบทันทีครับจอมพิชิต
แต่ยกนี้นี่ขึ้นมาโพแก้วพาลากพาทัวร์เลยครับคุณน็อต
เอาละครับเตะขวายังติดดักด้วยเข่าแต่เสียจังหวะไปเองครับพยายามจะแทงเข่าโพแก้วนะครับเอาละครับคล้องคอแล้วเด้งตีขวาเข้าไป คล้องคอครับเสียบขวา เสียบโต้มาเหมือนกันครับจอมพิชิต นี่ครับโอ้โหเน้นๆเลยครับโพแก้ว เตะขวายังไม่โดนเท่าไหร่ครับ เดินแล้วครับเดินแล้วครับ เดินแล้วของยังไม่ได้ครับ
ครับ
โดนสกัดด้วยแข้งซ้ายของโพแก้วครับ โอ้โหเสียบขวาครับ กว่าจะเดินเข้าไปนี่ต้องโดนแข้งก่อนครับ ต้องลงทุนนะครับสำหรับโพแก้ว เอาละครับเตะขวาสกัด นี่ครับดักเอ้า จังหวะการจะแทงเข่าก็ไปเสียหลักอีกครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับ เสียงเชียร์ยิ่งดังเลยครับแบบนี้โอ้โห 2-3 ดอกแล้วก็ตั้งกำแพง โอ้โหมาแล้วนะครับโพแก้ว โอ้แต่ยกนี้นี่ฉายเลยนะ
ยกนี้โดนแข้งเยอะก็จริงครับแต่โอ้โหจังหวะการเข้าวงในโพแก้วนี่ก็ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับดูครับ เอาจังหวะนี้ครับจอมพิชิตโต้มาแข้งขวาครับ โพแก้วยังไงครับ ช่วงปลายยกที่4ของคอเสียบซ้ายเข้าไปเสียบซ้าย โอ้โหมั่นใจเลยครับโพแก้ว นี่ครับไปทักทายกับแฟนมวยล็อก3เลยครับ
โอ้โหแต่ยกนี้นี่เท่ากับสลับคนละยกเลยนะ
ครับ
3นี่ของจอมพิชิต4ของโพแก้วครับ สถานการณ์ตอนนี้เสมอทางด้านจอมพิชิตเสมอไหนเสมอกันเลยครับ ทั้งชี้ทั้งโบกครับ
ถือว่าสูสีจริงๆครับแฟนมวยนี่มองไม่ออกนะครับ
คุณอ๋อไปสรุปผลกันหน่อยครับก่อนที่จะมาชมยก5ครับ
ครับคู่แรกครับดาวพระศุกร์โฟคิเช่นครับเอาชนะน็อกฉมวกเพชรจิตเมืองนนท์ครับยกที่3คู่ที่2พนมรุ้งเล็กเกียรติเจริญชัยครับชนะคะแนนดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญาครับคู่ที่3พิชิตชัยกอสกุลเชื้อครับหรือไฟนี้ใช้สิทธิ์สจเปียกตะพงนะครับเอาชนะน็อกเมือง1พุ่มพันม่วงยกที่3คู่ที่4วรวุฒิเอ็มยูเดนครับแพ้คะแนนปืนกลเล็กนครศรีครับแล้วก็คู่ที่5เก่งกล้าปอเปโก้แพ้คะแนนประกายเพชร JSP ครับแล้วก็คู่รองวิสันเล็กซีทานเฟอรี่ครับแพ้คะแนนดังสอเพลินจิตครับ
เอาละครับชิงดำครับยกท้าย ตั้งกำแพงไว้โพแก้วจอมพิชิตนี่พยายามจะไล่ครับ เดินแล้วครับ โพแก้วมั่นใจครับสวนขวา ไม่โดนนะจอมพิชิตก็มั่นใจโพแก้วก็มั่นใจครับ จะออกไหนเดี๋ยวรู้ครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
หมดยกสุดท้ายแล้วครับ มาดูครับออกไหนครับคู่นี้ โอ้โหมวยมันแบบนี้เก็บยอดได้ 99,690 บาทครับต่างชาติ192 คน เอาแล้วพันเอกขวานรวบรวมคะแนน ออกไหนครับหานไปชูสองมือแบบนี้เสมอกันไปแบบสุดมันเลยต้องมีภาคต่อไปแน่นอนครับ
ครับ
โอ้สามหนุ่มสามมุมเลยครับกรรมการ นะฮะ ให้โพแก้วชนะ1เสียงให้จอมพิชิตชนะ1เสียงแล้วก็เสมอกัน1เสียงครับสุดมันครับเดี๋ยววันนี้ครับเวลาหมดแล้วครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผลคะแนนมวยที่7กรรมการบุญพาปรากฏผลให้ไฟแดง 48 น้ำเงิน 49 กรรมการมนัส นุ่มมณีให้ไฟแดง 49 น้ำเงิน 48